พี่บีน่าก็มาสายดนตรีเหมือนคุณพ่อใช่ไหมคะล่าสุดเห็นได้เจอไอดอลพี่ลิซ่า
สวยมากค่ะเขาสวย
ไม่มองหน้าเขาเลย
พี่เขาน่ารักไหม
หรอแล้วได้คุยอะไรบ้างคุยอะไรกันบ้าง
เขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมแล้วหนูบอกว่า
แล้วก็วีน่าก็พูดไม่ได้ร้องไห้เลย
จริงเหรอร้องไห้เลยโถ
ใช่
ตามมานานแล้วใช่ไหม
เอ็นดู
นะหนู
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ชอบมาก
ชอบมาก
คือตอนนี้ได้ไปก็คือแบบ ตัวแข็งเตรียมจะพูดนู่นพูดนี่เยอะมากก็ไปถึงเขาหน้ายังไม่เงยมองหน้าเมียพี่เขาแบบ
อืม
อยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ้าวทำไมไม่คุยอะลูก
ก็เลยอินเรียนภาษาเกาหลีด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ลองพูดหน่อยสิ
อ๋อ
นี
แนะนำตัว่เองนิ
อันนิดนึงนิดนึงอะลองหน่อย
โอเค 아, 안녕하세요. 저는 비나예요. 저는 열한 살이고 노래하는 걸 좋아해요. 그래서 삼셉에 왔어 요.
ยาวนะเนี่ย
อื
เออ
ม
แปลด้วย
อัน
อาบเลย
เอ่อ ฮัลโหลบีน่าค่ะเอ่อหนูสิบเอ็ดขวบ แล้วหนูชอบร้องเพลงมาก แล้วก็วันนี้หนูมาที่สามแสบค่ะ
อ
โอื
มฟัง้เพลงเกาหลี แล้วก็ดูอะไรทุกอย่างอะเป็นแบบเกาหลีไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยขอเรียนเองอะไรเงี้ยแล้วบอกอ่ะอ่ะอ่ะลองดู
อืม
แล้วก็เรียนไปคอร์สหนึ่งก็ยังพูดไม่ได้แม่บอกไม่ลงให้แล้วนะถ้าอีกคอร์สหนึ่งยังพูดไม่ได้ยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็คงตั้งตั้งใจขึ้น
อืม